กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yggdra Chronicle ครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์ครับผมในส่วนของความคุ้มค่านะครับผมนะตัวละครซัมเมอร์ฤดูร้อนครับผมขุมทรัพย์ฤดูร้อนทั้ง สาม ตัวละครครับนั่นก็คือตัวของอาบิสซัมเมอร์แพทริเซียซัมเมอร์แล้วก็มารุซัมเมอร์นะครับว่าทั้ง สาม ตัวละครนี้คุ้มค่าไหม เปิดไปทำคอนเทนต์อะไรได้บ้างนะครับผมและมีตัวละครตัวไหนสามารถแทน สาม ตัวละครนี้ในอนาคตได้ไหมนะครับนะอ่ะโอเคครับ ว่าแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกต้องบอกไว้ก่อนว่าทั้ง สาม ตัวนี้เป็นตัวละคร limited นะครับนะดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวของอาร์บิซัมเมอร์หรือเพติซิซัมเมอร์ครับ รวมถึงมารุที่เป็นตัวแจกจากอีเวนต์ครับ ก็ถ้าเกิดใครที่สนใจนะครับผมนะก็คิดว่าเป็น limited ก็เปิดไปได้เลย อันนี้ไม่ซีเรียสนะครับผมนะ เพราะว่ายังไงตัวของน้องแกครับนะก็เป็นตัวละครโบโบนัสในกิจกรรมรอบนี้ด้วยนะครับนะดังนั้นถ้าเกิดใครคิดว่าเฮ้ยพี่มันเป็น limited ครับเปิดไปเลยครับนะถ้าเกิดใครสนใจที่ว่าให้ค่าความเป็นน้องเป็น limited นะก็โอเคก็ไม่ต้องซีเรียสครับเปิดไปเลยนะอ่ะทีนี้ครับเรามาพูดในเรื่องของการใช้งานกันดีกว่า สาม ตัวละครนี้เก่งไหมนะครับนะขอเริ่มจากตัวละครตัวแรกครับก็คือตัวของแพทริเซียซัมเมอร์กันก่อนนะครับนะสำหรับตัวของแพทริเซียซัมเมอร์นะครับนะก็เหมือนเดิมครับตัวของน้องแกนะครับผมนะจะมีจุดเด่นอะไรบ้างครับ อย่างแรกเลยก็คือความสามารถของน้องแกจะเน้นในเรื่องของการแย่งชิงอีเทอร์เป็นหลักนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ skill ที่หนึ่งครับผมนะมีความสามารถในการแย่งชิงอีเทอร์ตั้งแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะตั้งแต่ skill แรกเลยก็สามารถแย่งชิงอีเทอร์ได้แล้วนะครับนะ skill ที่สองครับผมก็จะเพิ่มนะครับผมแล้วก็ skill ที่สามครับผมจะเป็นการการันตีในส่วนของแย่งชิงอีเทอร์กันชัวร์ๆนะครับนะ แล้วก็ถัดมาครับผม skill ที่สองครับโจมตีเป้าหมายเดี่ยวและทำการลดอีเทอร์นะครับนะ skill ที่หนึ่งเนี่ยเลเวลหนึ่งเนี่ยจะไม่ลดนะและจะเริ่มลดตั้งแต่เลเวลสองถึงถึงเลเวลสามขึ้นไปนะครับนะความแรงก็จะแรงขึ้นตามความเหมาะสม ต่อมานะครับผมก็คือในส่วนของ ulti skill นะครับผมนะก็คือในส่วนของการเปลี่ยนในส่วนของการส่งผลครับในเรื่องของการสภาพอากาศครับให้มีผลแรงขึ้นนะครับนะและรวมถึงสภาพอากาศฝั่งเราก็จะลดตามไปนะครับนะอ่าแล้วก็มีการฟื้นฟู หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับของพลังชีวิตที่เสียไป turn ที่แล้วและมีการเพิ่มอีเทอร์นะครับนะสำหรับตัวละครตัวนี้เก่งไหมเอาจริงต้องบอกเลยครับว่า เฉพาะทางโคตรๆนะครับนะอ่ะแล้วก็อย่าลืมในส่วนของ Passive ครับผมนะก็คือเมื่อมีการใช้ Active Skill ครับผมจะทำการสุ่มนะครับผมทำการลบ buff ของศัตรูหนึ่งอย่าง และก็ทำการสุ่มล้าง debuff ของเราหนึ่งอย่างนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ อย่างแรกครับนะผมขอพูดในส่วนของข้อเสียของน้องแกก่อนเลยดีกว่านะครับนะก็คือ ulti ท่าไม้ตายของน้องแกครับเป็นอะไรที่โคตรเฉพาะทางสุดๆเลยนะครับนะคือ ulti ของตัวน้องแกนะครับผมนะการฟื้นฟูเลือด หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมของการที่เสียไปเดือนที่แล้ว ถ้าเกิด turn ที่แล้วเราไม่มีการเสีย เอช พี เลยนะครับ skill นี้แทบจะไม่มีการฟื้นฟู เอช พี เลย ดังนั้นการใช้งานของ skill นี้ต้องรอดูจังหวะดีๆนะครับนะโอเคมันอาจจะดีมากครับผมถ้าเกิด turn นั้นบอสมัน ulti ใส่เราปุ๊บเราไม่ตายกด skill นี้ทีเด้งเลือดออกมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าดีนะครับนะและเช่นเดียวกันครับในส่วนของสภาพอากาศครับผมนะส่งผลแรงขึ้น สอง ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลบผลกระทบกับฝั่งเรานะครับผมเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยมันข้อดีอันนี้ก็คือมันไม่ใช่ skill ลดภูมินะครับนะและเช่นเดียวกันครับเราสามารถใช้ในส่วนของการใช้ skill นี้ควบคู่กับ skill ภูมิตกของดากูนิก้าได้ทำให้เพิ่ม damage แรงขึ้นนะครับนะ บอสอะตัวบอสนะครับผมนะมันค่อนข้างจะมีความสามารถในเรื่องของการ anti ป้องกันภูมิตกกันเยอะมากนะครับเพราะว่าภูมิตกเนี่ยมันทำให้ damage มันตีแรงแบบเยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ยการเพิ่มในส่วนของผลสภาพสภาพอากาศครับมันจะช่วยทำให้สภาพของเราเนี่ยไม่โดนป้องกันจาก debuff หรือป้องกันพวกของบอสได้นะครับผมนะไอ้พวกบอสที่มีตี้ป้องกันภูมิเนี่ยมันป้องกันพวกนี้ไม่ได้นะครับนะเราก็สามารถใช้ skill นี้กดได้อย่างเต็มที่สบายใจนะครับนะ ต่อมานะครับผมนะก็คือในส่วนของ skill หนึ่ง skill สองของน้องแกนะครับผมนะเอาจริงต้องบอกว่า skill หนึ่ง skill สองของน้องแกเนี่ยจะเป็นการเกี่ยวกับอีเทอร์เป็นหลักมันเป็นบอสครับผมนะที่จะดีประโยชน์มากก็คือใช้ในเรื่องของบอสที่ประมาณว่า ป้องกันสถานะนะครับผมไม่รับอะไรเลยนะครับนะพวกบอสเดียวเนี่ยและถ้าเกิดเราใช้ skill ประเภทนี้ครับจะช่วยกดในส่วนของการออก ulti บอสได้ดีมากนะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่ง skill สองก็เป็นการลดอีเทอร์ทั้งคู่นะครับนะ skill หนึ่งเนี่ยมันช่วยทำให้ส่งผลทำให้ท่าไม้ตายของน้องแกออกไวขึ้นพอท่าไม้ตายน้องแกออกไวขึ้นปุ๊บปาร์ตี้ของเราก็จะออกไวขึ้นด้วยผลของ E skill อีเทอร์ของน้องแกนะครับนะโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมนะก็ อ่าเอาจริงเนี่ยก็คือให้กลางๆนะครับผมนะน้องแกจะใช้งานได้ดีครับผมกับบอสบางประเภทและก็ arena นะครับผมส่วน arena เนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า น้องแกก็มีดีนะใช้ได้ถึงระดับหนึ่งแต่ต้องบอกว่าในส่วนของการใช้ได้ของน้องแกเนี่ยก็ไม่ได้เก่งว่าประมาณว่าเป็น meta นะครับนะเพราะว่าน้องแกเนี่ยผมเอาไปลองใช้ใน arena แล้วต้องบอกเลยว่ามันทำให้ฝ่ายตรงข้ามออก skill ช้าลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับนะไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มในส่วนของการขโมยอีเทอร์หรือการลดอีเทอร์นะครับนะอ่ะตรงส่วนนี้ก็ถือว่าโอเคอย่างที่บอกไปครับ arena เนี่ยเราไม่สามารถควบคุมได้นะแต่ก็ยังถือว่ากดเกมฝ่ายตรงข้ามได้ดีนะ แต่ก็ได้แค่กดเฉยๆนะครับนะถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามออก ulti ดีๆก็ตัวใครตัวมันเหมือนกันอันนี้ก็ประมาณนี้ละนะต่อไปครับผมก็คือขอต่อไปในส่วนของตัวมารุรุนะครับสำหรับมารุซัมเมอร์คุ้มค่าไหมเอาจริงเนื่องจากตัวละครตัวนี้เป็นตัวแจกครับดังนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องหวังพึ่งในส่วนของการความโกงของน้องแกนะครับนะอ่ะแต่ก็ถือว่ารวมๆดูแล้วน้องแกน่ารักนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่ปั้นง่ายมากๆครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นอีเวนต์ตัวของมารุรุ เราก็จะได้แต้มได้เศษของมารุมานะครับนะและเราก็สามารถปั้นให้น้องแกไปเฝ้าบ้านเฝ้าบ้านจริงๆนะก็คือเอาน้องแกไปเฝ้าในส่วนของฟาร์มครับผมให้น้องแกไปวิ่งฟาร์มเพราะเนื่องจากว่าน้องแกเป็นแท้งนะครับผมนะแล้วก็การเลื่อนขั้นของน้องแกก็เลื่อนไม่ยากครับผมเพราะว่าเศษน้องแกแจกกิจกรรมนะครับถ้าเราขยันปั่นกิจกรรมนิดนึงเนี่ยเราสามารถปั้นตัวละครนี้ขึ้นสี่ดาวนะครับผมสบายๆอาเศษนิดนึงครับน้องแกขึ้นห้าดาวปั้นเศษเฝ้าบ้านอยู่ได้สบายเลยนะครับผมนะดังนั้นถ้าเกิดใครที่ไม่รู้ว่าเล่นน้องแกหรือเปล่านะครับผมนะแต่ถ้าเกิดใครจริงจังนะครับผมในกิจกรรมนี้รับประกันเลยครับปั้นน้องมารุแกขึ้นห้าดาวไปเฝ้าบ้านครับนะรับประกันอันนี้คุณภาพต่อไปครับในเรื่องของการใช้งานจริงนะครับนะมารุมีประโยชน์ไหม ต้องบอกไว้ก่อนว่า skill ของต่างๆของมารุเนี่ยค่อนข้างจะมีข้อดีและก็ข้อเสียแตกต่างไปครับตั้งแต่ skill level หนึ่งนะครับ skill หนึ่งนะก็จะเป็นการ stun นะครับโอกาส stun ของน้องแกนะครับผมนะจะเริ่มเมื่อเล่นแต่เลเวลสองขึ้นไปนะครับผมนะเลเวลสอง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลเวลสาม แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนะ นะอันนี้ต้องบอกไว้น่าน่าเสียดายมากครับที่ skill ของน้องแกโอกาสติดเนี่ยมันสูงสุดได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ต่อมานะครับผมนะ skill ป้องกันครับผมเป็นการกางโล่นะครับผมให้กับตัวเองนะครับแล้วก็ดูดซับ damage จากเพื่อนๆในแถวเดียวกันแนวนอนนะครับนะซึ่งถ้าเกิดเป็นเลเวลหนึ่งเนี่ยจะแค่กางโล่ตัวเองเป็นเวลาสอง turn นะครับนะถ้าเป็นเลเวลสองจะเป็นการดูดนะครับผม damage เป็นเวลาหนึ่ง turn แล้วก็เลเวลสามครับผมจะเป็นการดูด damage สอง turn นะครับนะแล้วก็ ulti skill ครับเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดและก็ลดพลังโจมตีอ่ะแน่นอนครับจุดเสียของน้องแกชัดเจนเลยครับน้องแกไม่มียั่วยุนะครับนะย้ำไว้ก่อนเลยนะไม่ว่าจะเป็น skill ของน้องแกนะครับแล้วก็ข้อเสียของน้องแกคือสิ่งที่หนึ่งครับไม่สามารถ ulti หรือ stun ได้อย่างชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่โดยส่วนตัวแล้วก็ถือว่าอ่ะก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่หวังในเรื่องของการทำ content stun กันละกันนะครับเวลาเราเจอบอสบางตัวเนี่ยที่มันสามารถ stun ได้เราก็สามารถเอามารู้ครับผมไปทำการ stun นะครับนะเพื่อเป็นการ save ครับผมไม่อยากใช้เอริกะประมาณนี้ประมาณว่าเฮ้ย เราก็ไม่ได้อยากจะ stun อะไรถี่อะไรขนาดนั้นไงประมาณนี้หรือเรามีตัวอื่นแทนอยู่แล้วเราก็สามารถใช้มารู้ครับผม stun ได้นะเพราะว่าเกรดมันเต็มพอดีอ่ะประมาณเกรดเต็มพอดีปุ๊บเออ stun ไปก็ไม่เสียหายนะครับหรืออยากได้ stun ตัวละคร stun เพิ่มนะครับนะเราก็สามารถใช้มารู้ครับผมควบคู่กับตัวของเอริกะไปได้เหมือนกันนะเพราะว่าอันนี้ก็คืออย่างน้อยก็มีตัว stun เพิ่มนะครับนะโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พุ่งตรงว่าถ้ามันพลาดมาก็แค่กดเริ่มใหม่คงไม่ตายหรอกหลักๆเพราะว่าเกมนี้บอสมันไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้ว ต่อมานะครับผม skill ป้องกันนะครับนะก็ถามว่าป้องกันของน้องแกดีไหมเอาส่วนตัวแล้วครับผมนะพลังโจมตีของแท้งมันไม่ได้สูงอยู่แล้วนะดังนั้นนะครับผมนะโล่ที่ได้มาก็ถือว่าพอรับได้ในเรื่องของการดูดซับ damage ครับต้องบอกเลยว่า ก็เฉยๆนะครับนะเพราะตัวละครแนวนี้มันก็โอเคอยู่นะ อ่ะแล้วก็การลดโจมตีครับอันนี้คล้ายๆกับ skill ของเอออร์ชูล่านะครับนะแบบเดียวกันเลยครับนะลดพลังโจมตี ก็ถือว่าพอรับได้อยู่นะครับนะบางครั้งเราก็ไม่ได้อยากไอ้นี่บางครั้งเราไม่ได้ต้องการที่จะ โดน damage ไอ้เพราะบอกว่าบางครั้งเนี่ยเราอยากลดพลังโจมตีบอสมากกว่าเพราะว่าบอสมันตีออนะครับนะแล้วมันก็ตีแนวหลังหรือเราไม่สามารถจะหยุดการโจมตีของบอสได้นะครับนะเราก็จัดแม่งลดพลังโจมตีก็เป็นการ save ได้ถึงระดับหนึ่งนะครับรวมๆดูแล้วนะครับผมน้องบารุเนี่ยจะปั้นก็ปั้นได้นะถ้าเกิดใครอยากจะเล่นจริงๆจังนะครับนะแต่ก็คือต้องตัดใจในเรื่องของการที่น้องแกไม่มียั่วยุนะครับนะก็ skill tank ของน้องแกก็เป็นแค่ในส่วนของการดูด damage รับ damage ในส่วนของแถวนะครับนะอ่า แล้วก็ในเรื่องของการลดพลังโจมตีตรงส่วนนี้ก็พอจะทำได้ถึงระดับหนึ่งนะครับนะ อ่าโอเคโอเคนะครับนะถ้าจะปั้นก็ปั้นได้ ต่อไปนะครับผมก็คือตัวของอาร์บิทนะครับนะอาร์บิทครับตัวละครอาร์บิทเนี่ยเราก็ยังไม่เข้านะแต่เราก็สามารถอ่านได้ skill ครับผมจากที่ตัวเพจนะครับผมที่เขาออกมาครับอาร์บิทครับผมเป็น limited เช่นเดียวกันเข้าว่าวันที่ สิบห้า นะครับนะ skill แรกโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะอันนี้ก็คือเป็น damage pure ๆนะครับ skill ที่สองครับนะก็จะเป็นการโจมตีกายภาพครับผมใส่เป้าหมายทั้งหมดและจะตีแรงขึ้นถ้าเกิดศัตรูเป็นสถานะเวทนะครับนะ ต่อมานะครับผมนะก็คือ ulti skill ครับโจมตีกายภาพครับผมแก่เป้าหมายทั้งหมดและทำการแย่งชิงอีเทอร์เป้าหมาย และก็ถัดมาครับ passive ครับผมก็คือเมื่อทำการโจมตีนะครับผมนะก็จะเพิ่มความเสียหายนะครับศัตรูที่เป็นกายภาพก็จะตีแรงขึ้นตามไปด้วย ก็โดยรวมๆแล้วครับนะที่น่าสนใจครับก็น่าจะเป็นในส่วนของ ulti ครับผมที่มีการโจมตีและแย่งชิงอีเทอร์นะครับนะซึ่งตรงส่วนนี้ก็แน่นอนครับผมสามารถเอาไว้เล่นคู่กับบอสนะครับนะหรือการโจมตีอา arena ได้นิดหน่อยนะครับนะ ในส่วนถัดมานะครับผมก็คือการโจมตีแล้วก็เป็นสถานะอ่าถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเป็นเวทมนต์ก็ตีแรงขึ้นอันนี้ก็โอเค โดยตรงส่วนนี้เราต้องรอดูเปอร์เซ็นต์ครับผมว่าเปอร์เซ็นต์ที่ได้มานะครับผมนะตรงส่วนนี้เนี่ยมันตีแรงเพิ่มขึ้นมากแค่ไหนนะครับถ้าเกิด damage ตรงส่วนนี้แรงมากก็ถือว่าน่าสนใจ แต่ถ้าเกิดตีมาปุ๊บเท่ากับพวกการโจมตีเดี่ยวทั่วไป อันนี้ก็เฉยๆนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เล่นได้นะ แต่ก็อาจจะเรียกว่าดูแล้วไม่อาจจะหวือหวาอะไรมากมายในส่วนของตัวอาบิสซัมเมอร์นะครับ สรุปนะครับนะสามตัวละครนี้ว่ายังไงบ้างนะครับนะขอเริ่มจากตัวอาบิสครับอาบิสก็ถือว่าเป็นตัวละครโจมตีธรรมดาธรรมดานะครับนะก็อย่างที่บอกไปครับนะตัวละครสายโจมตีธรรมดาเนี่ยค่อนข้างจะถือว่ามีเยอะอยู่ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ตัวละครเอามาโจมตีเพื่อแย่งชิงอีเทอร์ อันนี้ถือว่าน่าสนใจถึงระดับหนึ่งนะครับนะแต่ค่อนข้างจะเป็นการโจมตีที่เรียกว่า อืมมีดีแค่แย่งชิงอีเทอร์เองอะส่วน damage นี่คงต้องรอดูนะแต่ก็ถือว่าดูแล้วไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมาย แต่ถ้าเกิดใครชอบที่น้องแกสวยนะครับนะรวมถึงเป็น limited ครับก็สามารถเปิดได้ อันนี้ไม่มีปัญหานะครับนะแพทริเซียครับเป็นตัวละครที่เรียกว่าใช้งานเฉพาะทางสุดๆเลยนะครับนะเพราะว่า arena เนี่ยก็ต้องรอลุ้นในเรื่องของการใช้งานก็ไม่ได้เป็น top arena ด้วย แต่ก็ถือว่าเล่นได้ ส่วนการใช้งานครับผมในเรื่องของการแย่งชิงอีเทอร์ และก็การลดอีเทอร์ และก็การ buff อีเทอร์ให้กับฝั่งเราก็ถือว่าน่าสนใจดีนะครับนะอืมส่วนมารุรุครับนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าเกิดใครเล่นกิจกรรมนี้จริงจังเนี่ยผมแนะนำให้ปั้นน้องแกมาได้เลยนะ จะใช้หรือเปล่าไม่รู้แต่ปั้นเอามานะครับผมเพิ่มดาวครับเอาไปเฝ้าบ้านก็แน่นอนใช้ดีแน่นอน ส่วนการใช้งานนะครับผมนะก็เป็นการใช้งานที่เรียกว่าอ่าเรียกว่าลูกผีลูกคนนะครับโอกาส stun แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะก็พูดตรงๆว่ามันก็ไม่ได้ต่ำมาก แต่พูดตรงว่าบางครั้งหน้าสิ่งหน้าขวาแม่งเสือกไม่ติดก็ตัวใครตัวมันเหมือนกัน ส่วน skill การลดพลังโจมตีนะครับผมนะกับการลด sub damage ครับผมนะกับในปาร์ตี้นะครับนะก็ถือว่าช่วยได้ดีอยู่ นะเพียงแต่ว่าไม่มีโยยูอันนี้น่าเสียดายมากๆนะครับนะถ้าเกิดโจมตี skill แรกเนี่ยมี skill พวกเอาไป stun นะครับผมนะหรือไม่ก็โจมตีแล้วติดโยยุเป็น ulti เลยก็ยังดีบ้างก็จะดีมาก แต่เนื่องจากไม่มีโยยุเลยก็พูดง่ายคือตีก็ รอดแค่สองคนครับผมตัวที่ตามหลังมารู้อะส่วนอีกสองไอ้สองตัวข้างบนเนี่ยอันนี้ก็ตัวใครตัวมันก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับนะรวมๆก็ถือว่าใช้งานได้หมดนะครับทั้งหมดทั้งสามตัวครับให้คะแนน เจ็ดจุดสิบ อ่า เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ หมดเลยทุกตัวนะครับนะก็เป็นการใช้งานแบบต้องศึกษานะครับผมในส่วนของตัวด่านให้ดีนะครับแต่ถึงสามารถใช้งานได้อย่างจริงจังนะครับนะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะในส่วนของความคุ้มค่าครับกับตัวละครซัมเมอร์เซตนี้นะครับวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนขอขอบคุณที่รับฟังกันจนจบหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับคลิปของเราด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ